พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับหลิวบินซิ่งอีสานไลฟ์สไตล์เก่านะครับมื้อนี้ผมสิมา สิมาพาเฮ็ดปีปีต้นข้าวนะครับ ปีต้นข้าวขั้นตอนแรกเข้าไปตัดไปตัดลำต้นข้าวมาก่อน ตัดมาแล้วก็นี่นะครับสิเป็นลักษณะประมาณนี้ เราก็มาตัดออก ตัดออกอ่า ก็มาเกลี่ยนออกกันเป็นเกลี่ยนตรงคอมันพอดีนะครับข้างบนน่ะ ตรงคอมันพอดี นี่ครับ เกี่ยวบ่ค่อยเข้ากันเลย อ่ะ นี่ครับจะได้ลักษณะประมาณนี้ครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาอ่า เขาเรียกว่าอีหยังล่ะกระปายมันหรือยอดอีหยังมันนี่ครับยอดเขานี่แหละมาพุนออกพุนขี้ตามันออกเกินขี้ตา ขี้ตาเขา เดี๋ยวมันสิบ่ดังพุนออกนะครับ บ่มีก็แล้วไปเอาพุนออกก่อน อ่า แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็มาบีบครับบีบ บีบช่วงประมาณใต้ ข้างล่างขอลงมานี่ บีบเลย บีบแล้วก็แล้วก็ บีบให้มันอันนี้จักหน่อย แล้วก็ นะครับ นี่เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับลองเป่าเบิ่งนี่ดังบ่ แป้ว บ่ดังครับเอาไหม ลองมองไหมครับ ดังครับพี่น้อง อ่านะครับ ปีต้นเขาเขาครับ ส่วนบริษัทจะการล่องไปเฮ็ดทำตามได้นะครับผม